Okay, let's go.
อันนี้ต่อนะครับ จะเห็นกองๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ ผมทำการรื้อเครื่องของมิตซูยาม่าแล้วนะ ไอเครื่องโลแมสที่ผมขายนะก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะ ว่าทำไมมันแรงมันเร็วมันดูแน่นเหลือเกินเสียงมันดูเพราะจังเลยคนถามว่าเลื่อยรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับ ถ่ายไว้ให้ดูนะ ที่ถอดออกนะ อันนี้ลูก สี่สิบห้าจุดสอง ครับ เสื้อสุกรุ่น ห้าพันแปด นะ โอ้ย โทษทีครับ กล้องล้มนะ นี่นะครับ นะ เครื่อง ห้าพันแปด จะทำเป็นเครื่อง ห้าพันสอง นะครับ ช่างสติดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่คือเน้นทนใช้งานยาวๆ ทนถึกครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับคุณลุงคนมีอายุที่เขาไม่อยากใช้เครื่องแบบมีปัญหาเยอะแยะนะครับ อยากอยากได้ไปก็เติมน้ำมันสตาร์ทใช้ เติมน้ำมันสตาร์ทใช้นะครับ จุดประสงค์ที่โทรมาสั่งนะ ที่โทรมาคุยกันนะ ก็คือจะทำให้ทนใช้งานระยะยาวประหยัดน้ำมันนะครับ คือทำให้ถูกใจคนมีอายุอะครับ <laughs> คือก็ไม่อยากได้เครื่องแบบเยอะๆนะครับ อยากได้เครื่องเดียวแล้วก็อยู่กับเขาไปนานๆนะครับ นะ อันนี้งานโครงนะ นี่ให้ดูนะ หนานะเพื่อนๆ โครงของมิตซูยาม่าหนานะ หนานะ โอเคอยู่นะครับ นี่นะ แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะสั่งใส่ตัวไหนก็ได้นะ จะใส่ของ New West จะใส่ของ เอฟ โก หรือว่าจะให้ผมปั้นใส่ตัวไหนก็ได้นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ หรือเพื่อนๆจะส่งเครื่องมาแล้วให้ผมยัดอะไหล่คุณภาพพวกนี้เข้าไปก็ได้นะ มันก็จะประหยัดเงินเข้าไปนะ แต่ถ้าซื้อทั้งเครื่องแล้วก็ให้ปั้นเข้าให้เนี่ย ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ยัดเข้าไปนะ ก็อยู่ที่ว่าจะเอาอะไรชุดเดิมกลับไปด้วยไหม จะเอาไปไว้สแปร์ไหม หรือว่าจะให้ทางร้านเก็บไว้ขายต่ออย่างเงี้ยครับ เราก็จะมาดิมาคุยราคากันนะ อ่า นะครับ ถ้าเอาอะไร อ่า สั่งโครงยี่ห้อนี้ แล้วก็เอาอะไรไว้กับที่ร้าน เราก็จะหักลบพวกค่าชิ้นส่วนอะไรครับ ลดออกนะ ประมาณนี้นะ ก็เครื่องไม่เอาอะไรก็น่าจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวไปไล่ดูอีกทีนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมก็ไปไล่อีกทีนะเพื่อนๆ ก็ทักเข้ามาคุยแล้วกัน เอาง่ายๆครับ ทักแชทกันแล้วกันนะครับว่า ถ้า พี่ๆท่านใดสนใจนะ คุณลุงท่านใดสนใจนะ อยากได้นะ ก็ทักแชทเข้ามาคุยดีกว่านะครับ ก็จะง่ายดีนะ เพราะว่ามันมันไม่ตายตัว มันไม่ไม่สามารถบอกเป็นตัวไหนตัวไหนได้ครับ แล้วแต่นะว่า ผมมีเครื่องยี่ห้ออะไร ผมจะเอาเครื่องตัวไหนมาใส่มาทำนะ อ่า อันนี้ดีลกันก็ หลายบาทนะเพื่อนๆ ก็บอกว่าหลายบาทแล้วกัน นะ กับงานฝีมือและงานคุณภาพนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ทำการเอาพวกนี้ครับไปล้างนะทำความสะอาดนะครับ เป่าเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ เอาไปขึ้นแท่นประกอบนะ เอาไปขึ้นโครงประกอบนะ ก็ อาจจะไม่ได้ไอ ทำให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดมากนะ เพราะว่า บนโต๊ะมันลนใช้แก๊สใช้อะไรยากนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาลูกปืนของโกโยเข้าก่อนนะครับ อ่า ลูกปืนใส่เข้าไปใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาไปขึ้นแท่นประกอบด้านบนนะ เพื่อนๆดูต่อกันยาวๆเลยนะครับ ก็จะทำไปแล้วก็พยายามอธิบายไปนะครับ ให้ดู เลยนะครับ ก็ ดูได้เลยนะครับ ไม่หวงนะครับ เนี่ยเป็นวิชานะครับ ถ้าใครอยากได้อยากเอาไป อยากไปศึกษาต่อหรืออยากทำเครื่องแรงๆ หรือเครื่องดีๆ เครื่องคุณภาพสูงๆ ก็ เนี่ยครับ ดูแล้วก็เอาจำมาไปใช้เลยนะครับ แค่นี้ครับ โอเค ไปลุยต่อครับ เอ่อผมลนแก๊สแล้วก็ใส่ลูกปืนไปแล้วนะครับ ลูกหนึ่งนะ อันนี้จะใส่ลูกที่สองนะ ฝั่งนี้ใส่แล้วนะครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้โหโทษทีโทษทีอุ้ยร้อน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  ร้อนอยู่นะครับ ใช้แก๊สครับ ทำที่โต๊ะไม่ได้นะ ต้องมาเป่าด้านล่าง เป่าวนรอบๆไปครับ เป่าวนรอบๆให้ความร้อนมันทั่วถึงนะ สักระยะนะครับ แล้วก็เอาลูกปืนใหม่ ดีกว่าการตอกอัดเข้าไปตรงๆนะเพื่อนๆนะ อาจจะทำให้เบ้าโครงเครื่องนี้หลวมได้ง่ายนะ อันนี้ลนให้เพื่อให้อลูมิเนียมขยายนิดนึงนะครับ ก็พอประมาณนะ น่าจะโอเคแล้วแหละ แล้วก็ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ เนี่ยครับ แล้วก็รอทิ้งไว้ให้เย็นนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ขึ้นแท่นประกอบครับ ตัวเห็นไหมครับคลัตช์ที่มันไม่ไหม้นะครับ คือเครื่องประกอบใหม่เนี่ยเขาจะ ใส่กาวล็อกเกลียวอะครับ กันคลัตช์หลุดนะมันจะใส่มันแน่นมากเลยนะเพื่อนๆ บางอันนี่แน่นจนแบบผมลนแก๊สแล้วยังไม่ออกครับ ลนแก๊สจนนานจนโอ้โหเยอะครับ เนี่ยจนสปริงยืดอะก็ยังไม่อยากจะออกเลย เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับ เย็นแล้วนะ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม กาวด้านในเนี่ยครับมันติดแน่นเนี่ย ใส่ก็ใส่พอประมาณนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนสปริงใหม่นะ สีอาจจะเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟนะ ต้องเปลี่ยนสปริงใหม่มันยืดนะ เห็นไหมเพราะมันโดนความร้อนมันก็ดีดออกคลายตัวนะ อันนี้เราประกอบใหม่เราก็ใส่กาวไปนิดหนึ่งนะครับ ไว้เวลาถอดเปลี่ยนสเตอร์จะได้ง่ายนะ ของมิซูยาม่านี่โอ้โห ระวังนะครับเนี่ย ถอดไม่เป็นเนี่ยเขาเหวี่ยงคดนะครับ หลายคนนะ แล้วก็บอกเครื่องไม่ทนนะเขาเหวี่ยงคดเขาเหวี่ยงเขาเหวี่ยงหนีศูนย์เขาเหวี่ยงคดนะครับ ระวังระวังนะเพื่อนๆนะ ยิ่งไอใส่ไอตัวหัวเทียนปลอมยัดเข้าไปในหัวลูกสูบด้วย บันเทิงนะครับเพื่อนๆ บอกเลย ก็ คนเคยเคยเกลียวพังก็น่าจะมาครับ ทำการเริ่มประกอบแล้วนะ ออกมาจากตู้เย็นนะครับ กดเข้าไปนะ ก็ยังลงได้นิดเดียวเองนะครับ เคาะเข้านะ ตอกเข้า หาตู้ส่งก่อนนะ ขันน็อตไปให้มันชนเสมอเกลียวนะครับ น็อตไปให้มันชนเสมอเกลียว แน่นแล้วนะครับ ประกอบตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ประเก็นใส่อะไรก่อนนะ แล้วก็ผมก็จะไปล้างแล้วก็ชโลมน้ำมันให้ให้ฉ่ำเลยนะครับ ใส่พวกสองที่ให้ฉ่ำนะ อย่างเงี้ยใส่ชโลมตามจุดนะ นะ บูทนะครับ ดูบูทก่อน บูทของเครื่อง ปกติจะมีสามครับ ตัวนี้มีสองนะ มีสองตัว มีสองตัว ก็ใส่ประเก็น ต่อไปก็ประเก็นครับ แล้วก็ใส่เข้านะ ใช้ประเก็นเดิมก็ได้นะ นี่ครับ ใส่ประเก็นนะ แล้วก็ประกบอีกข้างได้เลยนะ มันเป็นข้อเหวี่ยงเกรดดีนะครับ มันจะแน่นนะ มันไม่สามารถกดได้ง่ายๆนะเพื่อนๆนะ ใส่ยากนะ ค่อยๆใส่นะ หาตัวรองแล้วก็หาตัวตีส่งเข้าไป ตัวส่งผมไปไหนไม่รู้นะ ตัวรองส่ง เออ นายช่างก็ เก็บไปไหนไม่รู้ ต้องหาตัวรองนะ เดี๋ยวจะเคาะลงก่อนก็ได้ ค่อยๆไล่ไล่น็อตอัดหน่อยก็ได้ครับ ค่อยๆนะ แต่ต้องขันให้พอๆนะ ระวังปีนเกลียวและเกลียวมันหวานนะครับ เราจะเคาะไล่เอาก็ได้ อันนี้ผมจะขันไล่แล้วกัน นะ เอาไปทีละนิดนะเพื่อนๆนะ ไล่ไปทีละเกลียวนะทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้มันลงตรงที่สุดนะครับ ถ้าถ้าเราไม่มีเครื่องกดนะ ผมหาตัวเคาะผมไม่เจอนะ ถ้าฝั่งไหนเข้ามากกว่าให้คลายออกนะครับ พยายามเล็งให้มันเท่าๆกันนะ ดูด้วยนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆไล่ไปนะ ถ้าของถูกนี่ไม่ยากนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ ก็ใส่ง่ายนะ ใส่ไปปุ๊บก็เรียบร้อย ขันเข้าให้แน่นนะครับ ยังไม่ได้เอาจริงนะครับ ขันเสร็จแล้วก็เคาะระยะเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาไปล้างนะ ล้างเสร็จก็จะมาประกอบใหม่นะ จะไล่หยอดน้ำมันนะ โอเค อันนี้ไล่ไล่น็อตให้ตึงก่อนนะ อืม เคาะไล่ซ้ายขวาก่อนนะครับ เนี่ยครับ ให้ลื่นก่อนนะ อย่าเคาะแรงนะ ระวังเกลียวเยินนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ให้ลื่นนะครับ นี่ลื่นแล้วนะ หมุนดูครับ เนี่ยครับ ตึงไม่ขยับเลยนะ ผงลูกปืนเบ้าเบ้าเช็คครับ เช็คครับ ไปล้างอัดกาวนะครับ ทีนี้ผมเอาไปล้างก่อนนะ มาครับ ต่อเลยนะครับ หลังจากผมใส่พวกนี้เซ็ตเข้าไปแล้วครับ เราก็ต้องทำการเช็คตรวจสอบสภาพประเก็นนะครับ ว่า อยู่ในร่องรอยที่มัน โอเคหรือเปล่านะครับ นะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะทำการนะครับ ผมก็จะทำการยิงน็อตห้าตัวนะ ออกมาก่อนนะครับ แล้วจะอัดกาว อัดด้วยกาวล็อกเกลียวนะครับ แล้วก็ขันย้ำนะ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เวลาเราประกอบเครื่องยนต์นะครับ เอาแค่นี้ครับ ปลายๆพอนะ เผื่อเราซ่อมบำรุงด้วยนะครับ เพื่อนๆ ปรับประมาณเบอร์สามเบอร์สี่ก่อนก็ได้ครับ ขันย้ำครับ ให้ตึงที่สุดครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขันย้ำเช็คน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ชโลมน้ำมันนะครับ ให้เยอะเลยนะครับ ฉ่ำเลยนะ ใส่ฉ่ำได้ใส่ฉ่ำเลยครับ ใส่เยอะหน่อยนะ นะครับ เช็คครับลื่นไหมครับ เช็คครับลื่นไหมครับ เช็คพวกนี้เรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปครับ ซีลมา ซีลเครื่องครับ ขอบข้างเราล้างอย่างดีแล้วนะครับ ข้างในเราล้างอย่างดีแล้วนะ ใส่น้ำมันชโลมแกนกลางครับ ช่วงกลาง แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ เคาะครับ ค่อยๆเคาะให้เรียบให้เสมอนะครับ ให้มันลงพอดีพอดีนะเพื่อนๆนะ พยายามอย่าให้เอียงนะครับ ให้มันเรียบๆนะ อันนี้เรียบร้อยครับ เรียบแล้วนะ เสมอดี แล้วก็ใส่แผ่นเหล็กประคบนะครับ
Okay, let's go.
ใส่อีกทางครับ ชโลมน้ำมันครับ